บนโลกแห่งนี้รัฐบาลจะจัดหาคนรักให้คุณทันทีตอนอายุ 16 ขอบคุณผู้สนับสนุนจาก SIA สยามอินเตอร์การประมูล ประมูลง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือน ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี นึกถึงการประมูลรถมือสองต้อง TSIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ เรื่องราวเริ่มต้นในโลกอนาคตของญี่ปุ่น บนโลกแห่งนี้ รัฐบาลจะจัดหาแฟนให้ทุกๆคนทันที เมื่ออายุครบ 16 พวกเขาจะใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วย คู่ครองของรัฐบาลที่จัดหาให้ จะมีความเข้ากันได้ที่สูงมาก นโยบายนี้ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อเพิ่มอัตราความสำเร็จในชีวิตคู่ อีกทั้งยังช่วยลดการหย่าร้าง และเพิ่มอัตราการเกิดไปในตัวอีกด้วย ตลอดหลายปีที่ผ่านมา นโยบายคู่รักนี้ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี แทบจะไม่มีคู่รักคู่ไหนเลยที่รัฐบาลจัดหาให้แล้วต้องเลิกกัน หรือว่าไม่มีความสุข ปัญหาก็คือ คนบางคนจะเผลอตกหลุมรักคนคนหนึ่งก่อนอายุ 16 คนพวกนั้นจะยึดมั่นในความรักของตัวเองจนไม่ยอมให้รัฐบาลจัดหาคนรักให้ รัฐบาลจะไม่ลงโทษคนเหล่านั้น แต่พวกเขาจะไม่ได้รับสิทธิพิเศษหรือสวัสดิการที่ควรได้รับ เธอคนนี้มีชื่อว่า ROE ROE กำลังจะอายุครบ16 ปีในคืนนี้ เธอตื่นเต้นเป็นอย่างมากที่จะได้รู้ว่าใครจะเป็นคนรักที่รัฐบาลจัดหาให้ ที่เธอต้องทำก็แค่รอรับข้อมูลคนรักทางโทรศัพท์จากรัฐบาลหลังเที่ยงคืน ในตอนเย็น ROE ได้มาพบกับยูโตะเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเด็กของเธอ เขาคือผู้ชายที่ฮอตที่สุดในโรงเรียน สาวๆทุกคนต่างอยากจะได้ยูโตะมาเป็นสามีของพวกเธอกันทั้งนั้น แต่ยูโตะก็ไม่เคยสนใจใครเลยสักคน นั่นก็เพราะว่าเขามีคนที่รักอยู่แล้ว ซึ่งก็คือ ROE เขาเองก็อยากจะสารภาพรัก แต่ก็กลัวมันจะไปทำลายชีวิตของ ROE เขาพอใจกับการเป็นเพื่อนสนิทของเธอ แต่ก็พอรู้ว่า ROE กำลังจะมีคนรัก ยูโตะก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เขาไม่อยากให้มิตรภาพของพวกเขาทั้งสองจบลง และยิ่งกว่านั้น เขาไม่อยากจะเห็นคนรักของตัวเองต้องลงเอยกับผู้ชายคนอื่น เรื่องทั้งหมดเริ่มในตอนที่พวกเขายังเด็ก ในช่วงการแสดงละครเวทีของโรงเรียน ยูโตะได้รับบทเป็นเจ้าชาย ส่วนอาโออิได้รับบทเป็นแค่ดอกไม้ประกอบฉาก อาโออิอยากจะเป็นเจ้าหญิงเป็นอย่างมาก ในการแสดงครั้งนั้น อาโออิจึงแสดงนอกบท และเข้าไปจูบกับยูโตะที่เป็นเจ้าชาย นั่นทำให้เขาตกหลุมรักเธอตั้งแต่วันนั้น ตัดมาที่บ้านของอาโออิพ่อแม่และลุงจัดงานฉลองวันเกิดให้กับเธอ แม้แต่ครอบครัวก็ยังตื่นเต้นเรื่องการเลือกคู่ครองจากรัฐบาลของอาโออิเพราะเดิมทีพ่อแม่ของเธอเองก็รักกันเพราะรัฐบาลเป็นคนจัดหาให้ แต่ลูกของอาโออิกลับยังเป็นโสดทั้งๆที่รัฐบาลจัดหาคนรักให้แล้ว นั่นทำให้แม้แต่พ่อแม่ของเธอก็ยังไม่อยากคุยกับเขา นอกจากไม่ได้รับสิทธิพิเศษและสวัสดิการ คนที่ปฏิเสธนโยบายของรัฐก็ยังถูกรังเกียจจากสังคมอีกด้วย หลังงานจบลงอาโออิก็ไปเข้านอน เธอนอนจ้องนาฬิกาอยู่แบบนั้นอย่างไม่ละสายตา แต่แล้วจู่ๆยูโตะก็โทรมา ทั้งสองออกมาเจอกันที่สวนสาธารณะ ยูโตะยื่นของขวัญวันเกิดให้กับอาโออิมันคือตุ๊กตาไม้ที่เธออยากได้มาตลอด ยูโตะนั้นใส่ใจในทุกอย่างของอาโออิเป็นอย่างมาก เขารู้ทุกอย่างที่เธอชอบ นิสัยของเธอ หรือแม้แต่สิ่งที่เธอมักเผลอทำโดยที่ไม่รู้ตัว อย่างเช่นอาโออิมักจะจับปลายผมของเธอ ตอนที่รู้สึกประหม่าหรือกำลังโกหก พอเห็นว่าอาโออิกำลังเครียดเรื่องคนรักที่รัฐบาลจัดหาให้ ยูโตะเลยพยายามทำให้เธอใจเย็นลง เขาบอกให้เธอลองซ้อมแนะนำตัวกับคนรักคนนั้นดู ซึ่งอาโออิก็ทำเป็นอย่างธรรมชาติ แต่นั้นก็ทำให้ยูโตะยิ่งเศร้า ตอนนี้เธอกำลังมองและพูดกับเขาเหมือนเป็นคนรัก นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการมาตลอด แต่เขาเองก็รู้ดีว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ ตอนนั้นเองยูโตะก็เผลอสารภาพรักออกไป เขาพยายามจะจูบเธอ แต่อาโออิก็ผลักเขาออกด้วยความตกใจ ยูโตะกล่าวขอโทษ และตอนนั้นเองคนรักของอาโออิที่รัฐบาลจัดหาให้ก็มาถึง เขามีชื่อว่าโซคุเกะ โซคุเกะแนะนำตัวกับเธอพร้อมมอบดอกไม้ช่อใหญ่ให้ อาโออิดีใจเป็นอย่างมาก คนรักของเธอทั้งหล่อ รวย และนิสัยดี เธอถึงกับลืมเรื่องที่เกิดขึ้นไปเมื่อกี้แล้วด้วยซ้ำยูโตะที่เห็นแบบนั้น เขาก็กล่าวยินดีกับเธอและเดินจากไป อาโออิกำลังจะคุยกับคนรักของเธอต่อ แต่พอหันมา โซคุเกะก็บอกว่านัดเดทกับสถานที่และเดินจากไปในทันที เธอถึงกับงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น วันต่อมาอาโออิมาเดทกับโซคุเกะตามที่นัดเอาไว้ มันเป็นร้านอาหารที่หรูที่สุดเท่าที่เธอเคยเห็น กลายเป็นว่าครอบครัวของโซคุเกะนั้นรวยเอามากๆ พ่อของเขาเป็นถึงผู้บริหารของโรงพยาบาลเอกชนชื่อดัง พอคุยกันได้สักพัก อาโออิก็รู้ทันทีว่าโซคุเกะเป็นคนพูดไม่เก่ง เธอพยายามชวนคุยเพื่อไม่ให้เสียบรรยากาศ แต่ว่าตอนนั้นเองโซคุเกะก็จูงมือเธอออกไปนอกร้าน เขาถามเธอว่าผู้ชายเมื่อวานเป็นใคร แต่พออาโออิจะตอบ โซคุเกะก็หยุดเธอไว้ เขาบอกเธอว่าเขาไม่เชื่อในความรัก ยิ่งรัฐบาลจัดหาให้ด้วยแล้ว เขาก็ยิ่งคิดว่ามันก็เป็นแค่การเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพื่อเพิ่มประชากร ดังนั้น ผู้ชายคนนั้นจะเป็นใครเขาก็ไม่สน เธอจะนิสัยยังไงก็ช่าง อาโออิพยายามจะอธิบายว่าเธอไม่ใช่คนแบบนั้น แต่โซคุเกะก็ไม่ได้สนใจและเดินจากไป วันต่อมา เพื่อนๆก็ถึงกับมาแซวอาโออิสามีในอนาคตของเธอทั้งหล่อทั้งรวย อาโออิเองก็คิดแบบนั้น แต่ลึกๆในใจแล้ว เธอเองก็คิดว่าโซคุเกะดูจะมีบางอย่างในใจ ทั้งสองคนไปเดทด้วยกันอยู่หลายครั้ง แต่ทุกครั้งมันก็มักจะลงเอยที่โซคุเกะไม่ได้สนใจและเดินหนีไป อาโออิเริ่มคิด บางทีเขาอาจจะไม่ได้ชอบเธอ แต่แค่ถูกบังคับโดยรัฐบาลหรือพ่อแม่ เธอคิดว่าตัวเองไม่ดีพอ ในเดทครั้งต่อไป อาโออิเลยแต่งตัวและทำให้ตัวเองดูสมฐานะกับเขา แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้โซคุเกะเปลี่ยนไป เขายังคงถามคำตอบคำ อาโออิถามเรื่องเพื่อนของเขา แต่โซคุเกะก็บอกว่าเขาไม่มีหรอกของแบบนั้น อาโออิเริ่มหมดหวัง บางทีเธออาจจะไม่เหมาะกับเขาจริงๆก็ได้ พอหมดหนทาง อาโออิเลยมาขอคำแนะนำจากยูโตะ เขาแนะนำให้เธอลองไปคุยกับพ่อแม่ของโซคุเกะดู บางทีเธออาจจะรู้อะไรเกี่ยวกับเขาเพิ่มมากขึ้น อาโออิทำตามคำแนะนำนั้นในทันที เธอไปหาพ่อแม่ของโซคุเกะที่บ้าน มันหรูหราเอามากๆ พ่อแม่ของโซคุเกะออกมาต้อนรับเธอเป็นอย่างดี แม่ของเขาใจดีมากๆ แต่ว่าพ่อของโซคุเกะกลับเป็นคนที่เข้มงวด เขาถึงกับบอกให้เธอทำตัวให้เหมาะสมกับพวกเขา ถ้าจะเข้ามาในครอบครัว อาโออิถึงกับหน้าเสีย แต่ทันใดนั้นเองโซคุเกะก็เข้ามา เขาด่าพ่อตัวเองไปในทันที เขาไม่เป็นพวกหัวขวด พอคิดด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นเจ้าของชีวิตของโซคุเกะ พอจะทำยังไงกับเขาก็ได้ แต่เขาจะไม่ยอมให้พ่อมาพูดจาหมาๆแบบนี้กับผู้หญิงของเขาโดยเด็ดขาด โซคุเกะพาอาโออิออกจากบ้านมา เขากล่าวขอโทษแทนสิ่งที่พ่อพูดไป นั่นทำให้อาโออิเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างในตัวเขา กลายเป็นว่าโซคุเกะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอมาตลอดเหมือนกัน นั่นทำให้อาโออิถึงกับโล่งใจ เธอบอกว่าเขาเป็นคนดีมากๆ แต่แค่แสดงออกไม่เก่ง อาโออิกำลังจะขึ้นรถบัส แต่ว่าตอนนั้นเองโซคุเกะก็เข้าไปจูบเธอ อาโออิเขินแบบสุดขีด เธอมาเล่าและขอบคุณคำแนะนำของยูโตะในวันถัดมา เขาดีใจกับเธอ อย่างน้อยเขาก็ยังพอทำให้อาโออิมีความสุขได้บ้าง จู่ๆยูโตะก็เริ่มแสดงสีหน้ากังวล เขาเองก็จะอายุครบ 16 ปีในอีกไม่กี่วัน รัฐบาลกำลังจะจัดหาคู่รักให้เขา ซึ่งยูโตะไม่อยากให้เป็นแบบนั้น วันต่อมาอาอีขอให้โซคุเกะไปช่วยเลือกของขวัญให้ยูโตะ ตอนนั้นเองโซคุเกะรู้สึกถึงบางอย่างในใจ อาอีรู้ทันทีว่าเขากำลังหึง เธอเลยเข้าไปกอดเขา และบอกว่ายูโตะเป็นแค่เพื่อน โซคุเกะยิ้มออกมาเป็นครั้งแรก และเขาก็จูบเธอ วันต่อมาอาอีเอาของขวัญมาให้ยูโตะ เขาบอกเธอว่าเขารู้แล้วว่าคู่รักของเขาเป็นใคร เธออยู่ไกลกันอีกซีกโลก กว่าพวกเขาจะได้คุยกันก็ปีหน้า พอเห็นว่ายูโตะว่างในวันเกิด เธอเลยพาให้เขามารู้จักกับโซคุเกะ เผื่อว่าทั้งสองจะสนิทกันและกลายมาเป็นเพื่อนกัน ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี จนกระทั่งอาอีขอตัวไปเอาของ ยูโตะเริ่มถาม เขาถามว่าโซคุเกะรู้อะไรเกี่ยวกับเธอบ้างไหม อะไรที่อาอีชอบ นิสัยของอาอีสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ เขาควรจะรู้มันให้เยอะๆ เพื่อทำให้เธอมีความสุขที่สุด โซคุเกะเข้าไปต่อยยูโตะในทันที เขาไม่ชอบที่ยูโตะมาบอกว่าเขาต้องทำยังไงให้อาอีมีความสุข อาอีรีบเข้ามาห้าม ยูโตะเดินหนีไป แต่ตอนนั้นเอง โซคุเกะก็เริ่มเข้าใจถึงบางอย่าง หลายวันต่อมาโออิได้รู้ว่าโซคุเกะต้องย้ายไปเรียนที่โตเกียว เขาต้องอยู่ที่นั่นอีก 6 ปี โซคุเกะเลยอยากให้เธอไปกับเขาด้วย อาอีถึงกับคิดหนัก เธอมาหาลุง และถามว่าทำไมเขาถึงไม่แต่งงานกับคนรัก ลุงบอกกับเธอว่าคนรักของเขาเจอกับรักแท้ที่ต่างประเทศ ความปรารถนาของเขาคือการให้เธอมีความสุข สิ่งที่เขาทำได้และเป็นการยินดีกับเธอ หลายอาทิตย์ต่อมาโออิตัดสินใจย้ายมาอยู่โตเกียวกับโซคุเกะ ทั้งสองเรียนด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกันอยู่ตลอด วันหนึ่ง เขาพาเธอมาที่โบสถ์ โซคุเกะมอบตุ๊กตาไม้ที่เธอชอบให้ ซึ่งอาโออิก็ถึงกับช็อกเพราะในนั้นมันมีแหวนแต่งงานอยู่ โซคุเกะตัดสินใจขออาโออิแต่งงาน ซึ่งเธอก็ตอบตกลง อาโออิมีความสุขมาก แต่มันก็มีหนึ่งอย่างที่รบกวนใจเธอ ยูโตะหายไปเลยนับจากวันนั้น เธอคิดถึงยูโตะมากๆ หลายวันต่อมาอาโออิกับโซคุเกะก็เริ่มทะเลาะกัน โซคุเกะยืนกรานว่าจะไม่ให้เธอยุ่งกับครอบครัวเขาเด็ดขาด อาโออิคิดว่ามันไม่ดี ที่ภรรยาจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับครอบครัวสามี เธอเลยแอบไปพบกับพ่อของโซคุเกะที่โรงพยาบาล กลายเป็นว่าเขาก็เริ่มยอมรับในตัวเธอแล้ว อาโออิดีใจเป็นอย่างมาก แต่ว่าระหว่างทางที่จะกลับ อาโออิก็แอบไปได้ยินเรื่องที่โซคุเกะคุยกับพ่อ เขาคุกเข่าขอร้อง ให้พ่อและเพื่อนคนเดียวของเขาเป็นคนไข้ เพื่อนของเขาเป็นเนื้องอกในสมองระยะที่2และเพื่อนคนนั้นก็คือยูโตะ โซคุเกะทำสำเร็จ เขายื่นข้อมูลการรักษาให้กับยูโตะ โซคุเกะขอให้เขาอย่าหมดหวัง ยังไงโอกาสรอดของเขามันก็มีมาก กลายเป็นว่ายูโตะให้คำแนะนำกับโซคุเกะมาตลอด และเขาไม่อยากให้เธอรู้ว่าตัวเองอาจต้องตาย พอรู้เรื่องทั้งหมด อาโออิก็ถึงกับร้องไห้ เธอรู้ตัวแล้วว่าเธอนั้นรักใคร วันแต่งงานมาถึง อาโออิกับโซคุเกะกำลังจะเข้าพิธีแต่งงาน โซคุเกะถามอาโออิว่าทำไมเธอถึงดูเศร้านัก เขาถามเธอตรงๆว่าเธอรักยูโตะใช่ไหม อาโออิตอบว่าไม่ใช่ พร้อมกับจับปลายผมและทำให้โซคุเกะรู้ทันทีว่าเธอโกหก เขาบอกกับเธอว่าสิ่งเดียวที่สำคัญของเขาก็คือความสุขของเธอ เขาบอกให้เธอไปซะ เขาจะรับความผิดทั้งหมดไว้เอง เขารักเธอก็จริง แต่ยูโตะนั้นรักเธอมากกว่าเขาหลายเท่า เขาจะดูแลเธอได้ดีกว่า และที่สำคัญ เธอเองก็มีความสุขในตอนที่อยู่กับยูโตะมาก ดังนั้นเขาจะขอรับความผิดทั้งหมดที่จะเกิดไว้เอง อาโออิกล่าวขอบคุณเขา และรีบวิ่งไปที่สนามบิน เธอไปหายูโตะและสารภาพรักเหมือนที่เขาทำในคืนนั้น ยูโตะบอกว่าเธอควรกลับไป แต่แล้วอาโออิก็จูบเขา สุดท้ายแล้วอะไรกันที่สำคัญกว่า พรหมลิขิตที่ถูกกำหนดไว้ หรือความรักที่คนสองคนเชื่อ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ